สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่องของปุ้ยปุ้ยทันชนกหรือว่าปุ้ย Pui Smile นั่นเองนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำรายการกินนานนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็ได้เมนูเด็ดนะคะ มาม่าทะเลหม้อไฟค่ะทุกคน กินแก้มกับนี่ค่ะ เกี๊ยวทอดกรอบๆนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีผักแกล้มด้วยนะคะ นี่นะผักแกล้มของเรา เดี๋ยวมากินกันเลยจ้านะคะ แซ่บๆน้ำกัน เพีย <laughs> เครื่องเน้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ออเดอร์มานะคะ แต่ว่าปรุงยังไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าใส่พริกไปเยอะมากนะคะ แซ่บๆจ้ะ ก่อนจะกินก็ปั้นข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ ทุกคน จะได้แบบว่าอิ่มๆเนาะ <laughs> จะได้อยู่ท้อง อืม เส้นแบบนั้นเยอะๆนะคะ กินคนเดียวแต่ว่าขอให้เยอะมากๆเลยทุกคน มันกินแบบว่าสามคนสี่คน อืม อืม กินกับเกี๊ยวเกี๊ยวทอดกรอบๆ ตอนแรกก็เหมือนจะไม่เผ็ดนะ กินไปกินมาก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนั่น คำโตๆ ให้เครื่องมาเยอะมากๆ เน้นๆ อืม อืม